ดวงช่วงนี้จะเป็นยังไง เช็คดวงกันหน่อยวันนี้มาครบทั้ง 12 ราศีได้เลยนะคะ หมอขวัญแม่นเว่อร์
แม่นเวอร์
ทั้ง 12 ราศีไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรวันนี้มานั่งรอได้เลยจักรวาลหมอขวัญเปิดแล้วนะคะ ราศีมังกรถึงราศีเมถุนเริ่มต้นกันที่ชาวราศีมังกรก่อนเลยก็แล้วกัน
อืม
ในช่วงนี้ชาวมังกรหมอขวัญบอกว่ามีเรื่องให้ตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชม มีเรื่องให้ตื่นเต้นในเรื่องงานนะคะ มีเรื่องราวดีๆอย่างไม่คาดคิด อาจจะได้ปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้ความเมตตามอบหมายให้ไปทำงาน อาจจะได้ไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะรายรับด้านการเงินก็ดีขึ้นแต่ว่าสุขภาพ
อืม
เตือนให้ระวังเรื่องไข้หวัดใหญ่ค่ะ แนะนำไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอินทารามตลาดพลูนี่ก็ได้เสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ
อืม
ส่วนชาวราศีกุมหมอขวัญบอกว่าช่วงนี้ความรักสดใส มีเกณฑ์จะจูงมือกันไปทำบุญต่างจังหวัด หรือว่าไปเติมความหวานด้วย หาเงินได้คล่องขึ้นนะช่วงนี้แล้วก็มีโอกาสได้เคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินด้วย อันนี้รอคอยมานานแล้วนะ
อืม
อยากจะเคลียร์เรื่องหนี้จริงๆ ส่วนสุขภาพหมอขวัญเตือนให้ระวังเรื่องความดันโลหิตค่ะ แนะนำไหว้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ เสริมดวงในช่วงนี้ ชาวราศีมีนค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องหนี้สินที่สร้างไว้ช่วงปีที่ผ่านมา แม้ว่ารายรับจะเข้ามามาก แต่ก็มีรายจ่ายเยอะออกไปเหมือนกัน เตือนให้ระวังเรื่องของนิ่วนะคะคุณผู้ชม แนะนำไหว้หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในเสริมดวงช่วงนี้ค่ะส่วนชาวราศีเมษนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้งานใหม่สูงมากข้าราชการตำรวจทหารมีเกณฑ์ปรับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเงินก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามา มีความโชคดี ลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาคืนให้ได้ ส่วนสุขภาพหมอขวัญเตือนให้ระวังเรื่องของกระดูกหลังค่ะ แนะนำไหว้วัดเล่งเน่งยี่เยาวราชเสริมดวงในช่วงนี้
ครับ
ชาวราศีพฤษภค่ะหมอขวัญบอกว่าก็มีโอกาสขยับขยาย เพิ่มความมั่นคงให้กับตัวเอง โดยเฉพาะใครที่ทำด้านธุรกิจขนส่งนะ ทันเดอร์ไหมล่ะ
อืมสงครามส่งด่วนเลย
<laughs> หรือว่าทำธุรกิจพวกอาหารผลไม้รายได้จะเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ว่าหัวใจจะเป็นสีชมพูมีคนเข้ามากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กมีความรักครั้งใหม่ได้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้นะ ลองมองดูข้างๆตัว สุขภาพเตือนให้ระวังเรื่องของระบบลำไส้ค่ะ แนะนำไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ส่วนชาวราศีเมถุนช่วงนี้มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนธุรกิจ แบบอาจจะไม่ทันตั้งตัว หรือว่าจะเปลี่ยนตัวสินค้าที่ฉีกแนวออกไป แต่ว่าคุณจะได้ยอดขายกำไรดีเลย
อืม
โดยเฉพาะด้านอาหารการกินช่วงนี้ ยอดออเดอร์ปังมากๆนะคะส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้
ครับ
แนะนำไหว้ศาลหลักเมืองที่ท่านอาศัยอยู่ค่ะ เสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ
อืม
โอ้โหอ่ะ6ราศีไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก6ราศี
รอเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่กิ้งเอามาฝากนะ
วงล้อหมอขวัญก็มาแล้ว
อุ๊ย มีเลิกยังอ่ะพี่บอลไปไหนเปล่าวันนี้
ยังไม่มี วันนี้หรอวันนี้จะแวะไปสุพรรณบุรีหน่อยอ่ะ
เอาไปสุพรรณเหรอออกกี่โมง
รายการเราจบ9โมงใช่ไหม สัก9โมงเท่าไหร่ดีอ่ะ9โมง26นาที
ได้งั้นขากลับพี่กิ้งฝากซื้อสาลี่สุพรรณ8ห่อ
เอาอะไรเอกชัย
ได้
ได้
นะมีอะไรอีกของดีเอามีสัก7ชิ้น
<laughs> อุ้ยเยอะเลย
ครบเลขมงคลพอดี
ขนมไทยเต็มไปหมดเลยนะครับ